ใครมันจะไปมีคนรัก4คนทั้งบ้านขนาดนั้นเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์บ้านเราเหมือนกันค่ะ
แต่ก่อนเราก็มีกัน2คนเราก็ใช้ชีวิตไม่ได้หวือหวาอะไรคนภายนอกจะไม่ได้มองครอบครัวเราเป็นแบบที่พิเศษแต่พอหลังจากมีเขาขึ้นมาเราก็รู้สึกได้ว่าครอบครัวคือดีขึ้นมันมั่นคงมากขึ้น
เราก็เข้าใจคนที่เขามาขอถ่ายรูปนะคะรู้ว่าเขาอาจจะรู้สึกผิดหวังหรือว่าอาจจะรู้สึกเสียใจนิดนึงบางทีออยก็ต้องเวทระหว่างการรักษาน้ำใจลูกเรากับรักษาน้ำใจคนอื่นเราก็เป็นคนโบราณนิดนึงอะค่ะการถ่ายรูปสมัยก่อนแก้ผ้าถ่ายรูปเราก็ไม่จำเป็นต้องระวังอะไรเพราะอาจจะเป็นตอนนั้นมันเป็นฟิล์มแต่พอตอนนี้เป็นกล้องเป็นดิจิตอลแล้วมันมีการโพสต์รูปเงี้ยเราก็จะคุยกันว่าไม่ให้รูปโป๊นะ
คุณมีไข่กี่ฟองอะ
ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งค่ะเป็นผู้หญิง
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ Woody และทีมงาน Woody World ขอกำลังใจหน่อยนะครับ เพียงแค่กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เวลาเรามีคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้รับรู้กันนะครับ กดเลยครับ กดสิครับ กดยังครับ กดหน่อยนะ กดยังอ่ะ please กดนะครับ พี่รู้ว่าตั้งแต่มีลูกมาเหมือนชีวิตคุณทั้งคู่มันพลิกไปเลยเล่าให้ฟังซิว่าก่อนมีสองหนุ่มนั้นน่ะและหลังมีชีวิตมันพลิกไปยังไงบ้าง
ถ้าพูดถึง มาตรฐานชีวิตแล้วกัน แต่ก่อนเนี่ยเราก็มีกัน2คนเราก็ใช้ชีวิตไม่ได้หวือหวาอะไรแล้วก็ คนภายนอกก็จะมาเอาพูดตรงๆก็คืออาจจะไม่ได้มองแบบครอบครัวเราเป็นแบบครอบครัวแบบ ที่พิเศษ
อืม
แต่พอหลังจากมีเขาขึ้นมาครับเราก็รู้สึกได้ว่า คนก็คือเหมือนมองครอบครัวเราแบบ เป็นเหมือนตัวอย่างขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อันนี้ก็พูดตรงๆว่าแบบก็คือมันทำให้แบบว่าพื้นฐานในการใช้ชีวิตของเราอ่ะมันก็คือดีขึ้นแหละแล้วครอบครัวคือดีขึ้นมันก็คือสร้างแบบมันมั่นคงมากขึ้น
อืม ครับ
อาจจะเป็น คือเราก็เชื่อในเรื่องของแบบการที่แบบเขาเกิดมาแล้วเขาก็มีอะไรตามมาด้วย
ตอนที่ออยจะคลอดอะค่ะน้องสาวออยเขาก็แนะนำว่าให้ออยพูดกับลูกบ่อยๆนะว่าให้เอาซาลาเปามาเยอะ
ว่า นั่นหมายความว่า
ๆคือคนจีนเขาจะถือว่าซาลาเปาเนี่ยเหมือนเงินเหมือนทองเงี้ยค่ะ
อ่า
ใช่
แล้วก่อนวันที่ออยคลอดเนี่ยบีมเขาก็มาลูบท้องเขาก็พูดว่าเอาซาลาเปามาเยอะๆนะ
ครับ <laughs>
เหมือนเราก็ไม่รู้จะคุยอะไรกันเพราะว่ามันเตรียมคลอดใช่ไหมแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะพี่
เออ
ใช่ไม่ได้คิดอะไร
วูดดี้ก็คือ มันเหมือนแบบ อะไรว่าทำแล้วดีเราก็ทำ
อ่
ใช
ไปอะไรเงี้ย
าแต่เขาก็เอามาให้หลายเข่งนะ
่
เขาก็เอามาให้
เขาเอามา
เยอะมากเลย
แล้วมันก็มีอยู่คลิปหนึ่งตลกมากเลย อยู่ดีน้องพีเขาก็พูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวน้องพีจะให้เงินพ่อเยอะๆเลย
เออ
แล้วพ่อเขาก็ถามว่าให้แค่ไหนบอกให้แบบใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย
อืม อื
เออ
ม
แล้วทุกวันนี้ก็ยังมีแฟนคลับแซวว่าน้องพีก็เอาเงินมาให้พ่อใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า
ใช่
เออเขาน่ารักมากเขาน่ารักมากจริงๆ
<chuckles>
ความน่ารักของลูกมันมาจากความธรรมชาติเนาะ
ค่ะ
แต่แน่นอนการมีกล้อง
อืม
การถ่ายทำการเป็นคนในโซเชียลเนี่ย
อืม
เขาก็เราก็ต้องระวังเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมเพราะการลูกที่ลูกเป็นเซเลบตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย
ครับ
มันก็อาจจะไปในทาง ที่ไม่ได้ safe เท่าไหร่นัก
ค่ะ
ระวังกันยังไงหรือว่าคุยกับลูกยังไงให้เขาเข้าใจยังไงเกี่ยวกับเรื่องเนี้ย
ตอนแรกอะออยก็ยอมรับว่าเราไม่ได้คิดถึงตรงนี้ขนาดนั้นเพราะว่าออยก็โตมากับการที่แบบว่า
อืม
เขาเรียกอะไรเราก็เป็นคน โบราณนิดนึงอะค่ะการถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนแก้ผ้าถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็ไม่จำเป็นต้องระวังอะไรเพราะอาจจะเป็นตอนนั้นมันเป็นฟิล์ม
อืม
อืม
แต่พอตอนนี้เป็นกล้องเป็นดิจิตอลแล้วมันมีการโพสต์รูปเงี้ยเราก็จะคุยกันว่าไม่ให้รูปโป๊นะอย่างแรก
ครับ อืม
เราก็จะดูแบบให้มันออกมาน่ารักแหละเพราะว่าเราก็จะเก็บไปให้เขาดู
อืม
ครับ
แล้วเราก็ได้ดูเองด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้มีความทรงจำดีๆให้เขากลับมาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมันนานเข้านานเข้ามันเริ่มมีคนสนใจเขาเยอะขึ้น
เออ ครับ อืม
อืม
อย่างตอนที่เขาจะเข้าโรงเรียนอย่างเงี้ยเราก็คุยกันว่า เราจะไม่เปิดเผยชื่อโรงเรียนนะ
อืม
เพราะว่า
อืม
มันมีคนถามเยอะว่าน้องจะเรียนโรงเรียนอะไร
ครับ
เราก็กลัวว่าเดี๋ยวจะมีคนตามไปที่โรงเรียน
เออ
ก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ไม่เปิดเผย
ครับ
โรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็จะมีคุยเป็นแบบทีละ step step ไป
แล้วคุยกับลูกยังไงไหมเพราะว่าก็ต้องมีคนเข้ามาหาเขามาขอถ่ายรูปมาทักมาคุยหรือว่าเพื่อนร่วมห้องก็อาจจะมีพ่อแม่ที่ดูคลิปหรืออะไรเงี้ยเรา
อืม อะฮะ
เพราะเราก็ไม่ได้อยู่เขาตลอดเวลาไงเราต้องเตรียมกับเขายังไงบ้าง
ใช่
หนึ่งก็คือพอเวลาเราเจอคนที่แบบเขามาขอถ่ายรูปหรืออะไรแบบเนี้ยครับเราก็จะบอกว่า
ครับ
คือเราก็อธิบายแหละว่า เขารู้จักหนูลูกเขามาด้วยความรู้สึกดีดีๆนะอย่างแรกคือเราต้องให้ความรู้สึกแบบนี้ก่อนนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นความรู้สึกแบบนั้นแหละ
อืม ครับ
อืม
ที่ทุกคนเข้ามาแล้วก็อย่างที่สองก็คือว่า ต้องอยู่ที่ความพึงพอใจของลูกเราด้วยเราจะบอกทุกคนที่แบบว่าเข้ามาแบบอยากถ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ว่าต้องให้ตัวเขายินยอมก่อนอย่างแรกนั่น
อืม
ใช่
คือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที
สมมติว่าเขาเดินเข้ามาถามว่าขอถ่ายรูปได้ไหมคะแต่ก็น่ารักนะคะทุกคนจะถามตลอดว่าถ่ายรูปได้ไหมอะไรเงี้ยออยก็จะหันไปถามลูกก่อน
่ อือฮึ
ว่าให้ถ่ายไหมลูก
ใช่
อืม
ถ้าเขายอมให้ถ่ายเขาจะชู2นิ้วอะไรอย่างนี้เลยนะคะแต่ถ้าเขาไม่
อืม
อืม
ยอมให้ถ่ายเขาจะพูดว่าไม่แล้วออย
อืม
อืม
ก็จะแบบขอโทษด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
คือเราก็เข้าใจคนที่เขามาขอถ่ายรูปนะคะแล้วเราก็รู้ว่าเขาอาจจะรู้สึกผิดหวังหรือว่าอาจจะรู้สึกเสียใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ครับ อืม
บางทีออยก็ต้องเวทระหว่างการรักษาน้ำใจลูกเรากับรักษาน้ำใจ
อืม
อืมเป็นยังไงบ้างการที่มีพี่เลี้ยงออนไลน์เพราะว่า
คนอื่น
ก็เห็นคนเม้นต์เยอะพอสมควรเนาะ
อา
อันนี้ไม่ควรทำอันนี้ทำดีเหรออันนี้ไม่ควรมั้งอะไรเงี้ยเด็ก
จริงๆเราเห็นตัวอย่างจาก บ้านอื่นที่แบบ
อืม
บ้านดารานะคะออยก็เห็นแล้วว่าโอ้มันมีแบบนี้เนาะ
อืม อืม
เราก็คิดว่าแต่เราตอนแรกเราไม่คิดว่าเราจะมี คงมีบ้างแหละเราคงไม่ได้เป็นที่สนใจขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แต่พอเอาเข้าจริงคือมันก็มีเยอะเหมือนกัน
อืม
แรกๆตอนที่เขาคอมเมนต์กลับมาค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อความว่าเราแบบ อุ้มลูกไม่เท่ากันเลยอุ้มคนนี้เยอะกว่าคนนั้นน้อยกว่าอะไรเงี้ยเหมือนรักลูกไม่เท่ากัน
อืม ครับ
พอฟังครั้งแรกเราก็รู้สึกเครียดนะคะพี่วู้ดดี้
อืม
อืม
แล้วก็กลับไปย้อนดู ว่าเราทำอะไรเขาถึงคิดอย่างนั้นทำไมเขาถึงรู้สึกแบบนั้นเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะเป็นแบบนั้น
อืม
แล้วก็กังวลใจอะไรเงี้ยพอกลับไปย้อนดูแล้วก็คุยกับบีมว่าแบบเฮ้ยตรงนี้มันเป็นยังไงคือทบทวนกันแล้วแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นที่เขาเข้าใจ
อืม
มันไม่ใช่ทั้งในตรงนั้นทั้งหมดเพราะว่า โอเคเขาอาจจะเห็นเป็นภาพวิดีโอแหละมันเป็นภาพจริงแต่ว่าด้วยลูกนิสัยไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วก็สถานการณ์ตรงนั้นน่ะเราก็ควบคุมได้เท่าที่เราสามารถทำได้นะตอนนั้นอะไรเงี้ยพอหลังจากนั้นมีข้อความในลักษณะนี้มาอีกเราก็ไม่เครียดละ
ครับ อืม
เราก็พยายามอธิบาย
เอ๊ะมันเคยมี fan meeting หรือยัง
ยังไม่กล้าจัดค่ะ
เพราะอะไร
มีแต่คนอยากให้จัดแล้วออยก็
<chuckles>
เพราะอะไรเพราะอะไร
ข้อที่หนึ่งคือก่อนหน้านี้มันเป็นโควิดด้วยค่ะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือออยรู้สึกว่า เราไม่อยากจะให้ลูกอยู่ท่ามกลางคนที่แบบรักเขามากๆแต่เขาไม่รู้จักใครเลยอ่ะ
อืม
อืม
มันคงน่าตกใจเหมือนกัน
อืม
กับเด็กอายุน้อยๆอะไรเงี้ย
ครับ
เขาคงจะแบบมันคืออะไรแล้วแบบ
แต่จริงๆแล้วคือการที่แบบว่าเขาได้ไปเจอคนที่รักเขามากๆเหมือนกันครับเวลาไปงานอิเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่อันนั้นมันแป๊บเดียว
เออ
แล้วก็
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
มันมีการแบบว่าเป็นสัดส่วนกั้นบริเวณหรืออะไรแล้ว
ครับ
อืม
แต่ค่ะเขาจะอยู่ในที่ที่เขาแบบค่อนข้างจะเป็นมีสเปซ
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าออยจัดแฟนมีตขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ออยเข้าใจทุกคนมากๆเลยว่าทุกคนอยากจะได้ช็อตถ่ายรูปคู่กับน้องหรืออะไรแล้วแต่เนี้ย
อ่า
ออยคิดว่าลูกคงโดนลุมระดับหนึ่ง
อืม
แล้วเขาก็อาจจะกลัว
อืม
ออยคิดว่าถ้าสมมติว่ามันจะมีเกิดขึ้นจริงเขาก็คงจะต้องโตกว่านี้เยอะๆอะค่ะแต่ซึ่งในตอนนั้นในอนาคตก็อาจจะไม่อยากมีให้มีแฟนมีตแล้วก็ไม่รู้
อืม เออ มันเป็นปรากฏการณ์มากสำหรับพี่ไงเพราะว่าทีมงานทุกคนก็พูดถึงมากในความและลูกคุณก็น่ารักด้วยแหละพี่ว่า
อืม
มันลงตัวมันลงตัวด้วยและความเป็นบีมที่คนรู้จัก
อืม อืม
ใช่ไหมแล้วก็เจอกับออยแล้วมีลูกออกมามันเหมือนกับเป็นอะไรที่เขาเสพแล้วเขามีความสุข มันเหมือนมอบความสุขให้กับเขาแหละเขาก็เลยดูแล้วพอดูแล้วมันติดก็กลายเป็นเหมือนลูกเขาไปด้วยอ่ะใช่ไหมล่ะ
อืม
จริงๆแล้วคอมเมนต์ที่พี่วูดดี้พูดอะค่ะมันเป็นอีก
เออ
ข้ออ้างหนึ่งของออยเลยนะจะเรียกว่าเป็นเหตุผลหนึ่งเลยที่ออยรู้สึกว่าเรา
อืม
ดีใจที่แบบว่า ครอบครัวเราอะ เป็นส่วนหนึ่งของรอยยิ้ม
อืม
ให้เขาในแต่ละวันอะไรเงี้ยเพราะว่าในคอมเมนต์นะคะถ้าไปอ่านนะเดี๋ยวนี้ดราม่าก็ส่วนดราม่าแต่มันน้อยลงมากๆแต่ว่าคอมเมนต์ที่แบบ
อืม
ขอบคุณที่แบบวันนี้ทำให้วันที่แย่ๆของเขาอะให้เขายิ้มหรือบางคนนะ
อื ม อืม
อืม
ส่งข้อความมาหาออยบอกว่าเป็นโรคซึมเศร้า
อืม
อืม
ซึ่งไม่ใช่คนเดียวนะคะนี่โรคซึมเศร้าเนี่ยเยอะมากเลยอะ
มีพูดเยอะมากเลยนะครับ
ว่าลูก
อืม
เรื่องอย่างเงี้ย
เราอะทำให้เขาแบบฮีลใจเขา
ว้าว
อืม
คือออยรู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นกุศล ให้ลูกเราที่แบบว่าทำให้คนอื่นที่
อืม
แม้เราไม่รู้จักเขาเลยอะ
ครับ
ให้เขามีชีวิตที่แบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือบางคนอาจจะไม่ถึงขนาดแบบ เป็นโรคซึมเศร้าแต่ว่าอย่างแดนเองเขาก็เคยบอกเขาไปเจอผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในวงการอย่างเงี้ยครับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในวงการเขาก็บอกว่า ได้ดูลูก พี่บีมอะแล้วเขารู้สึกว่าแบบชีวิตเขาแบบ รู้สึกดีได้ดูทุกทุกเช้าอะมันรู้สึกดีรู้สึกว่าแบบได้ใกล้คือตัวเขาเองคงไม่มีโอกาสได้มีลูก
ครับ
แต่ว่าการที่แบบว่าได้ดูความน่ารักของเด็กๆทุกเช้ามันฮีลใจ
อืม อืม
มันทำให้เช้าของเขาสดใส
อืม
อันนั้นมันก็แบบคืออันนี้คือได้ยินมาตั้งแต่แบบแรกๆเลยนะครับที่เราเริ่มมีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันก็ดีนะมันก็เป็นมุมด้านที่ดีเหมือนกัน
แล้วตอนนี้กระแสสองสาวเป็นยังไงครับ
มันเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์บ้านเราเหมือนกันค่ะ
คือ
ตอนที่มีลูกชายเนี่ยเราก็โอเคเรารู้แล้วว่าคนรักเขาเยอะใช่ไหมคะ
อืม
ลูกสาวก็คิดว่า คือใครมันจะไปมีคนรัก4คนทั้งบ้านขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็กลายเป็นแบบ มีแต่คนถามหาไอวาอัญญาอะไรเงี้ยเพราะว่าอัญญานางจ้ำม่ำนางแก้มใหญ่อะไรเงี้ยแล้วผู้ใหญ่เขาคงจะอยากฟัดเอ็นดูเขาอะไรเงี้ย
อืม เออ เออเออเออ
แล้วบุคลิกเขาคือเป็นเด็กตลก
อืม
แล้วเขาก็แบบเขาฉลาด <laughs> จะแบบชมลูกตัวเองละฉลาดมาก
นี่ช่วงนี้เขาชมลูกตัวเองตลอดเวลาเลยบอกว่าลูกฉลาดกว่า
เออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เขาฉลาดกว่าลูก
ลูกชายชอบบอกอย่างเงี้ย
คือถ้าเทียบอายุเท่ากันนะคะ
เออ
คือเพราะว่าออยไปนั่งนึกถึงตอนที่ลูกชาย1ขวบเขาทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าออยก็จะ
ครับ
อืม
จดเอาไว้
อ๋อออยจดเหรอ
ใช่ว่าตอนนี้เขาทำอันนี้ได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วว่าเวลาออยไปหาคุณหมอเงี้ยออยก็จะมีจดคำถามไปให้คุณหมอว่าตอนนี้พัฒนาการเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ให้คุณหมอฟังเล่าให้คุณหมอฟังแล้วก็มีเรื่องอะไรที่จะปรึกษาก็ต่างหากอะไรเงี้ยค่ะ
เออเออ
อืม
ตอนนี้ไอวากับอัญญาเนี่ยเขาสามารถที่จะแบบส่งจุ๊บได้
อืม
แบบมีเสียงด้วยนะ อย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็ทำตากระปิ๊งปิ๊งได้บายบายสวัสดีหมุนตัว
เออ ครับ
คือเขาฟังคำสั่งได้แล้วก็ที่ออยเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งก็คือ
เขาจำชื่อ
เขาจำชื่อคนในบ้านได้หมดทุกคนเลยค่ะ
อืม
อืม
ออยเอาของให้เขาบอกว่าอันนี้ไปให้ป้าปุ๊กเขาก็เดินไปให้ป้าปุ๊กป้าปุ๊กก็หยิบอย่างหนึ่งบอกว่าเอาไปให้พี่นุ้ยเขาก็หยิบไปให้พี่นุ้ย
เออ เออ
อืม
แล้วแบบเขามองอย่างนี้ก่อนเลยนะตึ้งเจอพี่นุ้ยปุ๊บเขาก็พุ่งไปหาอย่างนี้เลยเขาจำทุกคน
เออ
อืม
ได้หมด
คุณมีไข่กี่ฟองอะ
ตอนนี้เหรอคะ
ที่เก็บ ครับ
ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งค่ะ
เหลืออีกหนึ่ง
ใช่เป็นผู้หญิง
อ่า แล้วกำลังตัดสินใจอยู่
คือถ้าคุยกันตอนนี้ก็คือคิดว่าคงไม่แต่ว่าก็ไม่รู้แต่ก็ยังเก็บไว้อยู่ค่ะ
ทำไมคุยกันตอนนี้คิดว่าคงไม่
เพราะว่าแก่แล้วพี่วู้ดดี้
อืม
แล้วก็ถ้าสมมติมีอีกทีหนึ่งออยก็คงต้องรอสมมุติว่าจะมีนะคะออยก็คงต้องรอให้คู่ที่2เขาโตระดับหนึ่งก่อนเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะแบ่งร่างในการดูแลเขาไม่ได้
อืม
ซึ่งตอนนั้นออยก็จะแบบ จะ50อะไรเงี้ยมันคงไม่ไหว
เออคิดว่าเป็นเรื่องของ สภาพชีวิตร่างกายของเราที่อาจจะไม่สามารถเลี้ยงดูอีกชีวิตหนึ่งได้
ก็ไม่รู้ด้วยว่า ท้องอีกคนนึงจะไหวไหมเพราะว่าออยท้องแฝด2คู่ใช่ไหมคะ
อืม
ออยก็ไม่รู้ว่าข้างในเราอ่ะมันยังพร้อมที่มันจะตั้งครรภ์อีกรอบนึงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าสมมติว่ามันจะต้องเกิดขึ้นจริงๆอะค่ะก็อาจจะต้องแบบให้คุณหมอเขาพิจารณา
แต่ถ้ามันต้องเกิดขึ้นจริงก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจคุณสองคนสิใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว่าแบบพร้อมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือผมรู้สึกว่าแบบ มีลูกคนหนึ่งอะ ภรรยาผมแบบใช้ร่างกายแบบเปลือง
เออ
เหมือนแบบต้องใช้พลังงานอะเหมือนดึงเอาอะไรบางอย่างมาจากตัวเขาอะออกมาก็คิดว่าแบบดึงออกมาตั้งสี่คนแล้วนะ
ครับ เออเออ
<laughs> อีกคนก็ คิดว่ารอคืออย่าพูดว่ารอเลยดีกว่าคิดว่าแบบไม่ดีกว่าอะไรเงี้ยผมคิดอย่างนั้น
เออ เวลาที่จะต้องเลี้ยงลูกเยอะมากเนี่ยพี่เชื่อว่ามันคงต้องมีเวลาน้อยมากในการดูแลตัวเองเนาะ
ค่ะ
เพราะอย่างคุณทั้งคู่เนี่ยก็พี่ยังรู้สึกว่า ก็ยังไม่เหี่ยวนะ
<giggles>
<laughs> เพราะว่าบางคนที่เป็นพ่อแม่นี่คือมันยานอ่ะเออเพราะว่ามันเหนื่อยมากแล้วพี่เห็นเพื่อนพี่หลายคนเป็นแก่ แก่เวลามีลูกเนี่ยเออเขาบอกว่า
มันแบบมันดึงพลังงานในร่างกายเราไปเยอะมากเลยครับอืม
ใช่ เออเออ แต่พี่ยังรู้สึกว่าหน้าของคุณยัง fresh อยู่ดูแลตัวเองกันยังไงบ้างคือ routine ของพ่อแม่ที่ต้องใส่ใจตัวเองให้อะไรกับตัวเองบ้าง
เวลาที่ดูตัวเองนะคะ น้อยมากเลยพี่วู้ดดี้น้อยมากๆจริงๆ
อืม
แต่ว่า คือทาอย่างเดียวไม่พอแล้วค่ะ ตอนนี้มันต้องช่วย
อืม
วิตามินอะไรต่างๆก็ต้องมา
เออ
เพราะว่าเราต้องการที่แบบดูแลจากข้างใน เพราะว่าออยอะนอนน้อยมาก
ครับ
บางทีออยนอนตีสองตื่นตีห้าอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องที่แบบเป็นรูทีนแล้วนะคะ
อืม
ตอนนี้คือนอนตีสองตื่น
ฮะ
อืม
ตีห้านอนทุกวันเสาร์อาทิตย์
นี่คือช่วงนี้ที่ผ่านมาช่วงไหน
ใช่ ตั้งแต่ลูกเปิดเทอมเนี่ยค่ะ
โอ้โห
ตั้งแต่เขาเข้าโรงเรียนเนี่ยออยก็คือนอนน้อย
หลายๆอย่างมันจะออกมาทางหน้าเราอะ
เออ
ทางผิวเราอะ
ใช่
ทางแบบว่า
อืม
ผิวแห
มันออก้ ใช
ง แล้วก็แบบ
่ ใน คือ ผมมีความรู้สึกว่าแบบเขาไม่ค่อยดูแลตัวเองแบบด้วยกิจวัตรประจำวันของเขาเขาไม่ดูแลตัวเองแล้วเพราะฉะนั้นเขาต้องมีอะไรบางอย่างอะแหละที่ต้องช่วย
อืม อืม
ที่เราจะช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วทำยังไง
ก็ต้องกิน
ก็กิน
กินอะไรคือต้องดูแลเรื่องกินให้เขา
วิตามิน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งเพราะว่า เมื่อประมาณแบบสัก2เดือนที่แล้วเองครับเนี่ยเรา
ครับ
มี ได้รับเชิญ
ครับ
จากทาง Dr.JiLL ครับ
ครับ
ค่ะ ไปดูโรงงานที่ญี่ปุ่น
ครับ
เหมือนไปทัศนศึกษาอะไรเงี้ยแต่
อืม
อืม
พอไปแล้วแบบ พี่วู้ดดี้ออยอินกับผลิตภัณฑ์ของ Dr.JiLL ตัวใหม่มาก เป็นวิตามินผิวตัวแรกของ
อืม
Dr.JiLL
อืม
อืม
เรียกว่า JILWINK ค่ะ
JILWINK
ใช่
ใช่
และก่อนหน้านี้เขาก็จะมีเซรั่มเนาะ
ใช่
แต่นี่เป็นวิตามินผิว
วิตามินผิวแบบใช้รับใช้ทาน
คือกินอันนี้คือใช้ ทาน
อันนี้คือใช้ทาน
ใช่ครับ
ใช่
เรียกว่าเป็นวิตามินผิวตัวแรกเลยมั้งครับของทาง
ของ Dr.JiLL
Dr.JiLL
มันช่วยเรื่องอะไร
กลไกของเขาจะทำงานเป็น2แบบค่ะ อย่างแรกก็คือจะดูจะช่วยเรื่องเติมความชุ่มชื้นให้ผิว แล้วก็อีกตัวนึงเขาก็จะช่วยเรื่อง เมลานีน
ครับ
ฝ้ากระจุดด่างดำ
ครับ
ความขาวกระจ่างใส
ซึ่งการไปญี่ปุ่นเนี่ยเราไปดูไอ้โรงงานที่เป็นโรงงานสารสกัดตัวนี้แหละครับ
ครับ
Cera Aura X ตัวนี้
ค่ะ
ชื่ออาจจะแบบพิเศษหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของเขา Cera Aura X เนี่ยก็คือจริงๆก็คือ ceramide เข้มข้น 10%
อืมฮึ
ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในท้องตลาด
อืม
ครับผมแล้วก็ตัวนี้เขาจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องผิวทั้งหมด
ครับ
ก็คือทานไปละผิวมันจะชุ่มชื้นขึ้นภายในอาทิตย์แรกนะครับ
ครับ
ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าผมไปฟังมาเขาจะมีงานวิจัยของเขาที่ทางโรงงานเนี่ยครับ
เออ
ก็อาทิตย์แรกผิวชุ่มชื้นขึ้นอาทิตย์ที่ 2คือเรื่องของริ้วรอยต่างๆเนี่ยคือลดลง
อืม ครับ
ส่วนพอกินครบ
1 เดือน
1เดือน ทีเนี้ยผิวเราจะเริ่มเปล่งปลั่ง
อ่า
เริ่มใสขึ้นเห็นได้ชัดเลยซึ่งตรงนี้ช่วยออยได้เยอะมากอย่างที่บอก
ใช่ เพราะก่อนหน้านี้มันผิวแห้งใช่ไหมพี่วู้ดดี้แล้วเวลาออยไปงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยมันแต่งหน้าแล้วมันแบบ
อืม ไม่ติด
มันงัดไม่ขึ้นค่ะ
อืม
แต่พอหลังจากออยทานไปได้แบบไม่นานเองค่ะสัก2อาทิตย์น่ะ
อืม
ครับ
ช่างแต่งหน้าก็ทักว่าผิวดีขึ้น
อืม
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยออยไปเจอเพื่อนน้องสาว สนิทกันเขาก็เข้ามาถามออยว่าขอถามอะไรหน่อยได้ไหมอะ เจ้าไปทำอะไรที่หน้ามาเขาจะเรียกออยว่าเจ๊ออย
อืม
เขาบอกว่า
<chuckles> จอย
เจ้าไปทำอะไรที่หน้ามา เหมือนเลเซอร์เหมือนอะไรไหม
อื
อืม
ออยบอกว่าฉันเลเซอร์อะไรไม่ได้เลยฉันลูกอ่อน
ม
แต่ไม่ได้ไปเลย
ใช่เพราะว่า
อืม
ปั๊มนมไงคะก่อนหน้านี้
อ่า อ่า
ใช่แต่พอเราหยุดปั๊มปุ๊บเราก็ต่อด้วย JILWINK
เออ
อืม
ค่ะแล้วเขาก็ออยก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ตอนนั้นน่ะนึกไม่ออก
อืม
จะไม่ทำอะไรมาทำไมมาทักอย่างนี้ <laughs> ก็มาคุยกับบีมนี่ว่าอ้าวก็เธอทาน JILWINK ไง
เออ
เขาบอกเออจริงด้วย
เออ
เขาทักว่าแบบคือเขาบอกว่าออยเป็นแม่ลูกสี่ที่แบบดูดีมากไม่เยินอะไรอย่างเงี้ย
เออเพราะผลลัพธ์ที่มันจะได้จากผิวจริงๆเนี่ยคนอาจจะคิดว่ามันต้องทาอย่างเดียวแต่ทาเนี่ย
ค่ะ
มันสู้กินมันคือจากภายในไม่ได้
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
อยู่แล้วโดยเฉพาะเป็นวิตามิน
ใช่ค่ะ
ไม่แล้วบางทีเวลาคนเราอ่ะจะดูเอจมันไม่ได้อยู่ที่หน้าอย่างเดียวนะครับ
ครับ
มันอยู่ที่คอด้วยมันอยู่ที่ตัวด้วยครับ
เออ เออ
ใช่
ซึ่งการกินเนี่ยมันจะช่วยได้ทั้งตัวครับ
ครับ
เพราะมันเข้าในร่างกายแล้ว
เออ
มันออกมาทุกทิศทางถูกไหมครับ
เออ
ใช่ดูทิศทางใช่
เออ
นอกจากไอตัวสารสกัดเนี่ยคือไอ JILWINK เนี่ยนะครับที่คุยไว้เมื่อกี้นี้ก็คือสารสกัดคือมีนอกจากมีเซล่าออร่าเอ็กซ์เขาเป็นพระเอกของตัวนี้แล้วนะครับ จริงๆนวัตกรรมอีกอย่างหนึ่งที่มันเจ๋งมากๆเลยอ่ะที่ผมรู้สึกว่าโหอันนี้ คือดีมากไม่เคยเห็นมาก่อนก็คือ
จริง
คือ
พี่วู้ดดี้เคย
เคยเห็นไหมครับไอตัว
ได้ยิน Double Capsule ไหมคะ
อะไร Double Capsule ไม่เคยได้ยินนะ
คือออยเห็นครั้งแรกรู้สึกว่าน้องน่ารักจังเลยทำไมมันมีแคปซูลเล็กๆอยู่ข้างในแคปซูลใหญ่ๆด้วยอ่ะ
อ่า
ก็คือพอเรามองเข้าไปอะค่ะเราจะเห็นน้ำมัน sea buckthorn กับน้ำมันเมล็ดองุ่น
อ่า
อยู่ใน
เป็นชั้นแบบเหมือนเป็นของเหลวก่อนชั้น
อ่า
ใช่
แรกครับผมแต่
อ่า
แล้ว
ว่าข้างในนั้นมันจะมีเม็ดแคปซูลเล็กๆอีกเม็ดหนึ่งครับผมซึ่งข้างในก็จะเป็นแบบลักษณะเป็นผง
ครับ อืม
ซึ่งในนี้แหละครับที่มีเซล่าออร่าเอ็กซ์แล้วก็มี
อืม
มีโคเอนไซม์ Q10 แล้วก็มี astaxanthin
อืม
คือทั้งหมดเนี่ยคือช่วยเรื่องผิวทั้งหมดเลย
มันต้องเป็น double เพราะว่า
เป็น double เพราะว่า1คือช่วยในการ เก็บรักษาประสิทธิภาพของสารสกัด
อ่า
อย่างที่2ก็คือชั้นแรกเนี่ยเขาจะแตกตัวในกระเพาะอาหารค่ะพี่วู้ดดี้เพราะว่ามันจะเป็นแคปซูลเปลือกอ่อน
อ่า
คือเรื่องการดูดซึมด้วยครับอย่าง
โอเค
ใช่
ในกระเพาะอาหารเราเนี่ยบางทีมันจะดูดซึมพวกสารละลายที่มันเป็นน้ำมันได้ดี
อืม
เพราะฉะนั้นตัวแคปซูลชั้นแรกเป็นน้ำมัน
เออ
มันจะแตกตัวก่อนที่กระเพาะอาหาร
อ่า
ส่วน ไอ้แคปซูลข้างในที่มันเป็นผงเนี่ยจะแตกตัวในลำไส้เล็ก
ครับ
ก็ได้รับการดูดซึมตรงนั้น
อืม
ครับผม
โอ้ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ล้ำมากของ Dr.JiLL นะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
เพราะคนจะคุ้นเคยแต่เซรั่มแต่ว่า อันนี้มาเป็นวิตามินเลย
ใช่
ใช่ครับ
โอ้
จะมีคนถามออยเยอะเลยค่ะ ดีจริงไหมดีจริงไหมเงี้ย คือออยพูดได้แบบอย่างว้าว
อืม
แล้วก็เต็มปากเลยว่าแบบดี
เออ
คืออยากให้ทานเลยอะคือออยรู้สึกว่าออยอายุ 44 แล้วนะคะพี่วูดดี้ปีนี้ออยรู้สึกว่าออยอยากจะหาวิตามินดีๆสักตัวหนึ่งที่ทานได้ยาวๆ
ครับ อืม
ไม่มีผลข้างเคียงต่อตับไตอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วก็ช่วยเรื่องผิวจริงๆเพราะว่า
ครับ
มันภายนอกอย่างเดียวมันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วพอออยมาเจอออยรู้สึกว่าออยดีใจ แล้วก็
อืม
อยากจะบอกต่อ แล้วก็คนรอบข้างใครถามออยจะบอกหมดเลยว่ามันดีจริงๆแล้วออยไปที่โรงงานเขามาแล้ว
ครับ
คือโรงงานเขาไม่ใช่แบบเขาเป็นโรงงานระดับแบบระดับต้นๆของญี่ปุ่นเลยค่ะคุณภาพคือเทียบเท่าระดับโลก
ครับ อืม
อืม
แล้วเราไปดูมาแล้วคือเขาไม่ใช่ทำให้กับ Dr.JiLL เจ้าเดียว ผลิตภัณฑ์ที่เขาโชว์อยู่ในฮอลเขาอะ
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบเราเห็นแล้วเรา
อืม
เป็นแบรนด์แบบเคาน์เตอร์แบรนด์
เออ
ดังๆอะไรเงี้ย
เออ
ใช่
ค่ะ
Dr.JiLL ทำอะไรก็ต้องบอกว่าเป็นกระแสตลอดไม่ใช่กระแสแค่เรื่องของดาราหรือว่าการตลาดแต่ว่า
ใช่ครับ
คนใช้จริงแล้วก็ซื้อซ้ำ
ค่ะ
อือฮึ
แต่ว่าพี่คิดว่าอันเนี้ยก็คือหมัดเด็ดที่ทุกคนรอคอยว่าจะมีอะไรใหม่จาก
อือฮึ
Dr.JiLL แล้ววันนี้เราก็ได้ทราบจาก
ครับ
ทั้งคู่แล้วว่าเป็น JILWINK นั่นเองนะครับฟังดูก็คือ
JILWINK
JILL ก็มาจาก Dr.JiLL แหละ Wink ก็คือวิงวิงใช่ไหม
ใช่
เออ
วิ้งวิ้งผิวครับ
ผิวมันวิงวิงนะครับ
อืมอย่างที่บอกครับ
มาพูดถึงขนาดนี้แล้วส่วนใหญ่แล้วคนที่ติดตามดู Woody FM เนี่ยเขาก็จะถามต่อเลยว่า
ซื้อที่ไหน
ซื้อที่ไหนมีรายละเอียดอะไรยังไงวันนี้มา
มีโพรโมชันไหม
อ่าต้องมีอยู่แล้วค่ะมาหาพี่วูดดี้ทั้งที
อา
ครับโปรโมชั่นคือ
<chuckles> โปรโมชันนะครับผมจริงๆแล้ว JILWINK เนี่ยเราขายอยู่ปกติกล่องละนะครับ 1,290 บาทแต่ว่าวันนี้พิเศษเลยเราขายไปเลยนะครับ1แถม1ในราคาพิเศษ990บาทครับ
แค่คนที่ดูคอนเทนต์นี้เท่านั้น
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ1วันนี้เท่านั้น
ได้รับ2 กล่อง
1 แถม1
ค่ะ
อืม
ในราคา900
90บาทจากปกติเนี่ยมันควรจะเป็นราคาสัก
อันนี้
2,500
2,580 บาท
โอ้โหอันนี้ลดเป็นพันเลยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ต้องรีบ กักตุนด่วนเลยนะครับทุกคน
ใช่
ก่อนที่มันจะหมดตลาดเลยครับ
จริงนี่คือผมกินทุกวันจริงๆครับ
อืม
ช่วงแรกๆเนี่ยโอเคกิน2เม็ด
ครับ
เพราะว่าตอนที่เราไปที่โรงงานเนี่ยเราไปถาม แล้วเขามีผลวิจัยออกมาครับว่าจริงๆแล้วควรกินวันละ6มิลลิกรัม
อืม
ซึ่งไอ้ตัว Cera Aura X เนี่ยเขาแนะนำว่ากิน6มิลลิกรัมแล้ว7 วันก็จะคือจะเห็นผลอย่างที่บอกก็คือสัปดาห์แรกก็คือความชุ่มชื้นมาเลย
ครับ ครับ
สัปดาห์ที่2ก็คือเรื่องริ้วรอยต่างๆเนี่ยดีขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็1เดือนก็คือจะเห็นผลว่าความกระจ่างใสความเรื่อง
ครับ
ฝ้ากระอะไรอย่างเงี้ยหายไป
ครับช่องทางในการสั่งในคอนเทนต์วันนี้ถ้าใครสนใจ ขอย้ำอีกครั้งนะครับปกติ1กล่องเนี่ยจะราคาอยู่ที่ 1,290 แต่วันนี้นะครับบีมกับออยมาในรายการ
ใช่ครับ
Woody พร้อมกับ JILWINK เนี่ยให้โปรโมชั่น2กล่อง990 บาท จากปกติ 2,580 ถือว่าถูกมากนะครับช่องทางคือ
ช่องทางก็คือสามารถที่จะไลน์ไปได้นะคะที่ LINE แอดนะคะ @JIL56 นะคะ
ครับ
ค่ะหรือว่าจะโทรไปก็ได้นะคะที่เบอร์ 02-110-9199 46444 ค่ะ
แล้วก็สแกน QR code ก็ได้เหมือนกันนะครับ จัดส่งฟรีใช่ไหม
จะส่งฟรี
จะส่งฟรี
จัด
ค่ะ
ครับผม
ส่งฟรีนะครับ แล้วก็สั่งซื้อได้กับ
ตัวแทนด้วย
ตัวแทนครับผม
มีตัวแทนด้วยทั่วประเทศ
มีตัวแทนทั่วประเทศค่ะ
ใช่ครับ
นะครับ
หาซื้อง่ายเลย
ดูหน้าคุณสองคนแล้วพี่บายมาก พี่ต้องใช้แล้วบ้าง
ต้องลองเลยค่ะ
พี่วูดดี้เห็นเม็ดแคปซูลพี่วูดดี้จะรู้สึกว่าแบบดูแปลกมากดูแบบอยากลองทานมากๆ
มันมีไหม
แล้วแคปซูล
อยากให้ลองดูจริงๆครับแคปซูลมันครับ
เขาเม็ดเล็กกลืนง่ายค่ะพี่วูดดี้เพราะปกติเวลามันเป็นวิตามินเนี่ยแคปซูลมันจะอ้วนๆหนาๆ
ใช่ครับ
ครับ
ใหญ่ๆมันจะกลืนยากแต่อันเนี้ยมันเป็นแบบ มันเล็กๆน่ารักให้พี่วูดดี้ดูแบบ
เดี๋ยวเขาดูสิ
รู้สึกยังไงบ้างดู
เข้าใจแล้ว อันนี้ต้องแกะออกมาก่อนจะได้เห็นข้างใน
ค่ะ
อย่างที่บอกครับตัวนี้เป็น double แคปซูลนะครับผมข้างนอกเนี่ยจะเป็นน้ำมัน sea buckthorn กับน้ำมันองุ่นซึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องผิว
ครับ
อย่างที่บอกคือแตกตัวที่กระเพาะอาหารครับ
ด้านใน กระเพาะอาหาร
ครับ
แล้วก็เม็ดข้างในเนี่ยเขาจะเลื่อนลงไปเรื่อยๆแล้วก็จะไปแตกตัวที่ลำไส้เล็ก
ต้องลองแหละ
ต้องลองครับ
ใช่
มีมาด้วย
อยากให้ลองอยากให้ลองเลยค่ะ
เย
ยัง้ไง
กระเช้ามาด้วย เย้เราได้JILWINK แล้วทุกคน
ครับผม
ใช่ค่ะ
นี่